นี่นะอะไรตะโค้งคือยังบ่มาอยู่ปั้นแล้วนะพี่เอาผ้าโตกมานะผ้าโตกบดค่าอันนั้น
แล้วพี่มันไม่แก้วให้
มีเนื้อพร้อมมื้อนี้นะเขาสิมาปั้นเนื้อนี่ ปันพูดเนื้อกันก่อนพวกเราหาเราดูเออมาเอานี่เด้นี่นะอันเบิ้งสิปั้นแบ่งข้าวปุ้นให้พ่อนไม่ได้ข้าวปุ้นมา
เออ พอดีตั้งหุ้งเริ่มเนาะ
เออ
แซ่บได้ตะหุ่งโห
มาพี่มาข้างพี่
แม่นี่ดังไฟเดี๋ยวอยู่
อืม
เอามา
เออเออ
ไปงานสิได้ก็ได้
จักไอ้หลัดเรามาได้ใส่บ่ฮู้บ่เฮ้ย
พูดขาเนื้อ
เออผู้ใหญ่สั่งเอาเนื้อจะว่าสิปั้นกันสามสี่คน
ผู้ได้ขาเนื้อนะ
หึ
ผู้ได้ขาเนื้อ
อันนั้นลุงอ้ายลุงอ้าย
เออไอ้อ้ายเออ
เออ อะไรมาใครกล้าได้สารลงไปน้ำจ้านะปัน
แล้วอุมาพี่
ปลานิ่นกับตัวใหญ่เติบ
อย่าเฮ็ดหาม
เห็นปะมากลับสบายดีค่ะพี่น้องค่ะมาพบพอกันนี่แหละกับซาจิวคือเก่าพี่น้องมันนี่ใส่สีเหลืองกับเติม
สวัสดีจ้า
ก็สิบ่ได้ใส่เสื้อตัวนี้หาบ่เจอไม่แล้วผัดมันไปซ่อนกันกับเสื้อตัวนั้นหาจังได้ก็บ่เห็นว่ามีนะเสื้อสีเหลืองว่ะเราฮักก็เห็นเราได้ฮักก็ได้ใส่ <laughs> สีเหลืองมื้อนี้วันหยังวะคือใส่สีเหลือง วันศุกร์วันศุกร์สีหยังบีฮะพูดหาร้อยนะเฮาสิมาปั่นกันสามพูด
กระดูก เด้ อันนี้ซอบ
ผ้าเห็นบ่ผ้านางนะมีคนเอาไปเลย
เด้
เออเอามาเอาผ้ามา
เจ้าไอ้ซีนะ
มันหักมันหักบ่เห็นนะบีนะเบิ่งแป๊บนึงมันสูงคนเนาะ
กันยังไป
มันบ่เห็นซีนทุกคน อ่ะเห็นบ่วิบัดนี้โอเคเนาะมาอันปั่นพ่อใหญ่แน่แล้วก็เฒ่าควรแน่สามพูด ปั่นกันกินทุกคนเพราะว่าซีนเฮาบ่จำเป็นต้องแบบว่ากินหลายดอกเนาะปั่นกันพูดละหน่อยพอได้กินหั้นนะทุกคนก็จะขาขาเนื้อเนาะ
อันเดียวกันบ่นี่
ฮะ
อันเดียวกันบ่นี่
เออขาดสามอันแล้วก็จบ
ตัวใหญ่เนาะปะนี้ใหญ่กว่าเขาขายใหญ่กว่าซื้อ
คนซีนมันออกมันออกโอ้ย <laughs> อิวปาดอีหีก็บ่เข้าอ่ะพี่แต่ปาดอีหีก็บ่เข้านะทุกคนปาดอะไรก็ไม่เข้าอันนี้ซีนขาลายมา
ตอนนี้
นี่ มีผู้ใหญ่ใจดีให้มานะ เราก็ต้องใช้นะทุกคน ที่รัดที่รัดเมฆนะ อ่ะมาดูกันว่ามันจะกลมไหมนะทุกคน ปันสามพูดทุกคนอันนี้กับปันนั่นนี่แล้วเนาะมันซ้ำกันเสมอกันเนาะ
อืมปลาซาม
ปัดนี่แล้วเนาะ
ก็หมอกับตัวนี้เด็ก
ฮะ
มันอยากปลาแค่นี้เลย
ใช่
เดี๋ยวมันบ่เสมอบ่
ปัดยาวบ่
นี่
ใช่
เด้อ
ปัดทางยาวบ่
ปาดแล้ว อืมปัดเครื่อง
อือ
สาม
เอากับตอนนั้น
อืมมันจะไปเครื่อง อืม
ได้อยู่
มันจะไปเครื่องเบิ่งน้ำหนักมันก็ยัง ต่างออก
อ๋ออันนี้มันแปรได้พี่ตัวนี้มันแหนนเออปานบ่เขิงฮีโป
เออ
<laughs> พี่น้อง
ไป
ได้อยู่ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ปลาย อืม ปันบ่เขิงฮีโปงเลยเนาะพี่น้องรับผิดชอบเอาเองเด้อ
ไปงามไม่ได้ เบิ่ง
มีแต่ปลาทั้งยาวแล้วพี่
ไม่ใช่
มันทางติดอีนี้ ว่าอย่างเงี้ย
ว่าเขาว่าบ่อันถอก
คนว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาบ่ถอกเนาะ
โอ้ยไปเนี่ยมากินลาบซีนพี่น้อง ลาบดิบ ลาบดิบดิบทุกคนเอ้ยนี่เนื้อสดสดโลดนี่ เจ้าขาใหม่ๆได้นี่นะ น่ะผมบ่ได้โทรบอกเราว่าแวะเอาติดติดรถนี่เด้อเราก็บ่ฮู้เลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นบ่มีหมองลงบัดนี้ อืม
คนละเท่าไรก็
ฮะ
คนละเท่าไรจักร้อย
เอาพูดละหาร้อยหารสามพี่น้อง
คนละร้อย
หารซอยแน่
ร้อยห้าสิบ
ตกเลข พูดละหาร้อยหารสาม ถือคนละจักร้อยจักบาท พันกินข้าว คือบ่พักซะก่อน น้อยใหญ่ น้อยตัวนี้
เอามาสิเป็นไรเอามาสิ
<laughs> อิ้วมันคือเป็นแนวนี้
ใส่
เป็นอะไรบ้านี้ปาดอะไร
ปาดครึ่ง ปาดอีกนี่นี่
โอ้ยหอมหมักซีดาดิ ปาดบุเครื่องฮีโปงเลยซู
นี่มันจะได้ เนาะ
เออ
เป็นไง
กระดูกมันพันใส่ผ้านะผ้ามัน
เนาะ
เออ
อยากกินอันนี้บ่อยากกินไอ้หมู
ไผ
อยากกินแกงลุงเฮินบ่
ดูพี่น้อง สดสด
ก็ตำอยากกิน นะตำมันคือแซ่บแต่ปันโลดไป
ตำได้ไหม
อ่ะ
ถาอะไรเนี่ย
อ่ะ
ไผ
ไปไปเห็นแล้วปันแล้วเหรอวะ
เด้กำลังปั่น
สิได้อะนะบอกดีนะ
เอาเลย
ที่นอนนี้
เอามา เออเอามาแต่เฮือนอันทั้งหลัง
ห้ามสีดาเน่าสีดาเน่ามาใช่นะ
พอใหม่เอาข้าวปุ่นมาไปเอาข้าวปุ่นแก
เอาไปแกงใช่แน่แท้น่ะนะ
ฮะ
เคยโตมาแต่เฮือนอันลุงเล่ลุงแลได้แหละกินเปลือกมันออกมันเนาะ
กินกินได้อยู่
เอาไปแค่ว่าเอาไปแกงใส่แท้น่ะ
อยากนะหิวเป็นอย่างหิวหิวเขาเลยอยากเลยได้แบบนี้นะ
อันนี้ก็
โอ้ยจะจะสร้างได้สิมากับบ่มาเขากับบ่เอาลงแล้ว
ฝนน่ะพี่น้องเอ้ย
จะสร้างเราเด้
แดดอยู่ห่างแงะไปแงะมาน่ะฝนน่ะ
เอาไปเลย อันนี้
ม้วนม้วนอยู่ลุ่มเขากับบ่เอาลงแล้วบ่ปก
เอา
แล้วเราเห็นไปทาง
ควรกินข้าว
แป๊บหนึ่ง ใส่กระโหลดนี่สามอันนี่ใส่กระโหลดใส่กระได้ก็ใส่
อืมมา
แล้วเอิญจะบ่
อยู่พุ่นละจะสร้างก็จะสร้างอยู่แท้
เอาปาดนี่ก่อน
มาแล้วก็มาหาหมู่ได้แบบนี้ อืม พ้นพ้นยังบอกคุณมาอยู่
มันเป็นแบบนี้
มาเลยบอก
ตัวควรเอาตัวใดเลือกนะแม่
มันจะได้การโลก
เป็นไง ใส่
จำกันเหนือจะได้กัน
นี่น้องมัน
อืม
นี่ก็ได้
ไว้เขากินบ่ได้กินดอกไว้พวกกรุงเทพเป็นกิน
โอ้ยสามพูดกระไรเตอะได้ละควร
อืมไว้พวกกินบ่ได้กินได้
นี่นะนางมันนี่
อะไรพูดใหญ่
อืมพูดละร้อยเท่าไหร่นี่
สบายดีหมดเนาะ
ร้อยพูดละร้อยเท่าไหร่นี่
ห้อยหานเบิ้งเลยสามคน
หาร้อย
ร้อยพูดละร้อยร้อย
เออ คนละร้อยกว่าบาทนะ
อืม
เขากินเลยอะไรเกี้ยท่านละหายแล้วบ่
เออเพียกับแบ่งมา
ยังแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระปุกนะ เอาเอาบ่งมาแบ่ง
อืม เฮ็ด
ฝนตกแล้วพี่น้องป้องไป
พอกินน้ำแล้วก็บ่
เฮ็ดยังไรเดี๋ยวนี้
ใส่ถ้วยใส่ใส่ก็ได้อยู่ นี่อันนี้ก็เพียกับเพียก็บ่ได้กินดอก เฮ็ดหยังเราบ่เอาเขาลงตลอดมาแล้วแล่นลงไปไปเฮ็ดลูกกันลวดนะหั่นแล้วเราก็ย่าไปแล่เฮ็ดไปจัง
เลือดเอาบ่เลือด
อืมเอาจังได้จังไผได้บ่ เฮ้ย เอิ้นไปจังแต่เราก็เอิ้นหายหมู่เลยค่ะบอกที่หาย เฮ้ย
เออ
หายเลยที่ได้บาดนี้
นั่นน่ะ
หายเลยบาดนี้ บอกที่หาย
อ้าว
เอาโคนลงส่งเสริม
อ้าวอย่ามาใส่พี่อ่ะทั้งยางกับนี้
เอาใส่โห
อืม
มันที่ยังไงใส่กระดูกมันก็ใส่
อืมใส่ได้ห้า
เออแล้วก็
ใส่ถุงให้พออ่ะ
เอาใส่ตรงไหน
เอาพี่อ่ะนะให้ให้ใส่ถั่วอะไรพ่อได้
เพียเออมีอยู่
เลือดเลือดนี่เอาแบ่งให้เขาหน่อยไม่ใช่เขาอยากได้
ของเราใส่ไว้ให้ลูกเคยเราได้
เออไว้ใคร
เออ เราบริ
เราไปจะกิน เออ ปันสามพูดถ้าควร
ใส่ตู้เย็นนะ มาสี่ปันนะ
อืม มีบ่
เอาเอาเอาของตู้เย็นไว้
อืม เออเสียงบอกไทกาหัว พอกินอยู่หาร้อยกะสามคนสามพูดทุกคนนี่นะ ถือพูดละร้อยปลายบ่ ฮะ
อืม คนละร้อย เจ็ด
อันนี้ของตะควรพัวละเอิญให้เลย
เจ็ดสิบกว่าบาท
พัวละเอิญให้แล้วไปเอาขาวลงแต่โหลดนี่ละปลาฮอตซีดมานี่ บ่ได้เอาขาวลงแต่โหลดฝนมาพี่น้องเอ้ยแดดอยู่จบเจือกับมาฝนนั่นโอ้ย
ฝนตกเด้ เขา
ถ้ามาเป็นนั่นเนาะ
ปิ้งกินบ่จูฮาน่ะหรือเช็ดแนวใด
เอามาปิ้งโลดมาเอือปิ้งใส่กันกับมันปลานะบิ นี่ซาบิกำลังอันนั้นเอามาเอือบโลด นั่นเอือบใส่นั่นบิใส่ขาวๆนั่น อย่าเอาชิ้นนั่นเอาชิ้นติดมันหยงๆเงียงหั่นปิ้งนะแซ่บ ชิ้นสดนั่นมันไม่อร่อย ชิ้นติดมันหยงๆเงียงๆ
มันคือตรงเอาตรงเดียวมาให้ ซีด
เออนั่นแหละอืม
นี่นะ
ฝนกับซะมันเคี้ยวแท้ฝนก็ได้อะไร ก็สิเอาอันนี้ให้ทุกคน
พริกดูอันนั้นนะ พริกนี่ไหม
ก็สิยุบข้าวปุ้นให้ลาว
ปาน
ก็สิตำมะฮุ่งเราอ่ะเนาะ พริกเลยเด้ไฟบ่ได้แห้ง
นี่ได้แบบนั้น เอามาดูทงยางนะแบ่งเอาแบ่งกัน ไว้ขัวไว้นะ
มักเบิ่งได้เห็ดอยู่พวกนี้นะ เบิ่งเบิ่งนะ <laughs> เขาอยากเฮ็ดอยู่ขีบผัวกับเมียหานั่นนี่นะ แต่ผัวเฮาคือสิบ่เล่นนะ <laughs>
นวิ สิมีเวลาบ่
ฮะ
สิมีลมเวลามันสิ
มันต้องอาชีพเดียวกันเนาะ
อืม
มันต้องอาชีพเดียวกันจังเฮ็ดนำกันได้ ผัวไปทางเมียไปทางบ่ได้ เอามีการกิน
ฉันก็อยู่คนแล้วบ่ได้
คือเอามา
สิแบ่งกัน
แบ่งกันไป
แบ่งกับเพิ่นนั่นแหล้ว
เอานะตัวอย่างตัวอย่าง
อ่ามาต้ม
มีแต่ดาดเท่านั้นแหละตอนใหม่ละ
อันนี้ก็โกยมันเอาไว้ตรง
เพิ่นเอาเมื่อไว้แล้วเพิ่นมาต้มเอาไปต้มไปเสร็จ เขามีแต่ดาดเอา
เอามาแล้วก็ดี
หืม
เจ้าที่อามัดก็บ่ลงแต่สั่ง
เอาเอาเมื่อเพิ่นก็เอาเมื่อ
เออก็ใส่ถุงยางเข้าตู้เย็นคือเก่า
เอา แล้วแล้ว
ที่เอาบ่เลือดนี่
ชิ้นงัว ปั่นกันเป็นจุกไผ่จุกมันตะบี้ตัวนี้
คือบ่เอาเบิด
บ่ขี่มัน อันนี้เจ้าจิ้วใช่ไว้อันนั้นดาดดอกพรไม่ละมักดาดนะบ่ค่อยก้อยเพราะว่าบ่มักก้อยเนื้อทุกคน ดาดแล้วก็ปิ้งเท่านั้นแหละเฮาบ่มากินก้อยเนื้อโอเคทุกคนเลยปั่นเรียบร้อยเลย สำหรับมาวันนี้จิ้วก็ขอจบไว้สนิทสักก่อนนะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อทุกคนสำหรับปั่นพูซีดมื้อนี้ก็ทุกคนมาคุ้มบ่หาร้อยเนาะเฮาแบ่งกันสาม สามคู่เนาะจบคนละร้อยเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่
ร้อย ห้าหก
หาร้อยหารสามทุกคนสจิวตกเละ นะก็คุ้มอยู่ทุกคนโอเคละฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
คนละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท คนละ